วันนี้พาพี่น้องมาชม แม็คโครรุ่นคุณลุงคุณปู่มาครับ น่าจะไม่ถึงรุ่นคุณปู่แล้ว น่าจะเป็นรุ่นคุณลุงครับ หลังจากพาชมแต่ แม็คโครใหม่ๆวันนี้พาพี่น้องครับมาชม เจ้าซานี่กับโกเบยืนคู่กันครับ ในทีมงานบ่าวบนนี่แหละครับ ที่ร่วมกัน ขุด ล่างทรงน้ำ มาด้วยกันครับสงสัยจะมาด้วยกัน เจ้าซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้าสี่ครับ กับนี่ เอส เค สองร้อยไม่รู้ว่า mark ไหนนะพี่น้อง ใครมีความรู้เกี่ยวกับ mark ของเจ้าโกเบช่วยคอมเมนต์บอกบ่าวบนนะครับ แรงๆครับพี่น้องยังสภาพนิ่งๆครับสบายครับ รุ่นเก่าครับพี่น้อง คนขับก็ฝีมือนะเก่าระดับดีเลยครับสุดยอดครับ ยืนคู่กันเลยสงสัยนี่ข้างล่างเป็นมันปูครับ น่าจะ สิบล้อ น่าจะแรงไม่พอที่จะส่งเนิน ก็เลยจำเป็นต้องยืน ข้างบน ตักยืนบนนะครับเนี่ย ยืนล่างไม่น่าไหวครับรถส่งไม่ไหวเพราะว่าลักษณะ สิบล้อก็มีแต่รุ่นคุณลุงครับ เอ่อเป็นพวก ฟูโซแล้วก็พิโน่ มีล็อกกี้อยู่หันครับ วิ่งเป็นรถวิ่งร่วมกับทีมงานบ่าวบนนะครับ background ด้วย ภาพขุนเขา สวยๆครับ บรรยากาศลมแรงๆหน่อยๆหากมีเสียงเสียงลมก็ต้องขออภัยนะพี่น้อง ใครทราบ ว่ารุ่นไหนคอมเมนต์บอกบ่าวบนนะครับ เจ้าโกเบตัวเนี้ย เอส เค สองร้อยนี่ เค หนึ่งศูนย์ศูนย์หกนี่เขียนไว้ข้างรถนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเป็นรุ่นใดมากใดบ่าวบนบ่ถนัดบ่เก่งเรื่องรถสเปครถเด้อพี่น้อง อันนู้นเจ้าซานี่ครับ เอซานี่นี่รู้สึกก็กระบอกเล็กกว่าเจ้าคันนี้เนาะ หรือพอกันนะพี่น้องในสายตาคิดว่าน่าจะเล็กกว่านะ บ่าวบนเคยจับอยู่ข้างหนึ่งครับพี่น้องไอ้รุ่นเนี้ย ไวนะ มันรู้ว่ามันเร่งได้สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละ แต่เร่งแค่เจ็ดนี่ก็จวดนะพี่น้องไอ้เจ้าซานี่คันนี้ มีแต่ละปรมาจารย์ครับที่ขับอยู่นี่ ฝีมือการเกานี่ไม่มีประดับประเดิดแน่นอนครับ แต่รอยสิบล้อก็อาจจะดูเปอะปะหน่อยเพราะว่าเป็นดินมันปูนะพี่น้อง ส่งเนินกันชันนะ ที่เห็นอยู่อาจจะไม่ลาดไม่ชันครับแต่ความจริงชันครับ ถ้ารถแรงไม่พอรถไม่ใหม่ไม่แรงเนี่ยส่งไม่ถึงครับส่งไม่สุดแน่นอนได้ดันได้ดันตูดดันก้นกันครับ โอ้ ยืนนิ่งๆครับเนี่ย ถึงรถจะช้าแต่ก็นิ่ง ไม่มีการกระเดื่องกระดก ด้วยขนาด balance ของบุงกีและ ฝีมือคนขับนะ ถึงรถจะนิ่มจะไม่นิ่มยังไงก็ คนขับไม่เป็นก็ต้องประเดืองประเดิดนะพี่น้องนะ ยืนคู่กันครับ เปิดหน้าไปพร้อมกันนะ ยืนระยะแขนไปพร้อมกันครับ ก็จะเว้นหลักระดับไว้นี่ เว้นหลักระดับไว้ครับ ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องชมบรรยากาศการทำงานของแมคโครรุ่นคุณปู่ ไม่น่าจะรุ่นคุณปู่นะรุ่นลุงนะพี่น้องนะ โอ้นะฟังเสียงครับ จวดปู้จวดปู้เลยพี่น้องอ่ะ ถึงจะเก่าแต่ก็แรงครับพี่น้องนะ มีแต่คันแรงๆครับ โอ้ชอบนะมันเป็นแบบเหมือนรถคลาสสิกนะพี่น้องนู่นนะยิ่งเจ้าโน่คันนู้นนะเขาเรียกรุ่นไหนครับนะซูโม่ป่ะ หรืออะไรบ่าวบนไม่ค่อยเก่งเรื่องเรื่องสเปครถเรื่องรุ่นรถเนี่ยต้องขออภัยครับ ไม่แน่นไม่แน่นพี่น้องรู้จักแต่ขับ <laughs> ไม่รู้จักสเปคหรือว่า ข้อมูลทางเทคนิคด้านแมคโครก็ต้องขออภัยครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวบนนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง หากพี่น้องอยากเห็นขั้นไหนเป็นการพิเศษอยากให้เน้นไปทายขั้นไหนให้เบิ่งกะ คอมเมนต์ไว้ครับ ติดตามช่องบ่าวบนมักจกให้บ่าวบนได้เด้อครับ ปัจจุบันมีทุกช่องทุก แพลตฟอร์มทั้ง ช่องทูบช่องต็อก ช่อง เฟซบุ๊ก ครับ <coughs> ขออภัยครับพี่น้องว่าวหลายน้ำลายกืนบ่ลงครับ กราบอำลาพระจากภายในคลิปนี้สวัสดีครับ